มาจ้าทุกคน วันนี้เราทำแป๊ะซ่าหอยแครงนะคะ แล้วก็มีตำกุ้งสด น้ำจิ้มค่ะ ปูดอง
สำหรับกรวยนี้นะคะ ต้องใช้ความประณีตอย่างมาก ต้องพันแป้งกรวยให้มีขนาดสูง
เมี่ยงหอยเหรอคะ
เมตรตามต้นฉบับปากกรวยต้องตรงที่ปลายกรวยไม่มีรู และที่สำคัญทอดในน้ำมันที่
มีสลัดแล้วก็วุ้นเส้น ใช่วุ้นเส้นหรือเปล่าไม่ใช่เส้นหมี่นะคะ แล้วก็หอยแล้วก็น้ำจิ้มเขาจะใส่น้ำจิ้ม
ถ้าทอดเร็วเกินไปด้านในแป้งจะพอง
ใส่นี่ด้วยค่ะ ค่อยหอม ใส่ผักอันนี้ค่ะ ใส่หอมไปด้วยนะคะ คำใหญ่ๆเลยจ้า ดูนี่นะคะว่าจะเข้าปากหลมหรือเปล่า อ้ำ แซ่บปะ ยกโป้พับ แซ่บผู้บ่แซ่บ <laughs>